สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวเวียดนาม ความโอบอ้อมเอื้ออารีคือวัฒนธรรมพื้นฐานของคนไทย สื่อเวียดนามได้เขียนบทความเกี่ยวกับคลิปวิดีโอของครูโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งในประเทศไทย และกล่าวว่าการเรียนที่เวียดนามเชื่อกันว่าหลายคนคงนึกสภาพออก เด็กนักเรียนชั้นประถมหรืออนุบาล เรียนอย่างค่ำเคร่งเครียดกันมาก หากเจอครูที่มีบุคลิกดุ รับรองได้ว่าเด็กจะไม่มีความสุขกับการเรียน ถึงขั้นไม่อยากไปโรงเรียนร้องไห้กระจองงอแงกันเลยทีเดียว ฉะนั้นการเรียนหนังสือไม่ใช่แค่การให้ความรู้เท่านั้น แต่เด็กต้องมีความสุขกับการเรียนและการได้ไปโรงเรียน โดยเฉพาะสภาพแวดล้อมที่ทำให้เด็กมีสุขภาพจิตดี ไม่ว่าจะเป็นคุณครูใจดี เพื่อนเล่น สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่เย้ายวนใจให้เด็กอยากไปโรงเรียน เฉกเช่นกับเรื่องราวน่ารักของเด็กนักเรียนอนุบาลแห่งนี้ ที่ก่อนเข้าห้องเรียนจะมีกิจกรรม การเลือกวิธีทักทายคุณครูก่อนเข้าเรียนทุกวัน และสื่อเวียดนามยังได้กล่าวอีกว่า การแสดงออกอย่างนี้ไม่ใช่เป็นเพียงเพราะหน้าที่ของครู แต่เป็นความโอบอ้อมเอื้ออารีที่เป็นวัฒนธรรมพื้นฐานของคนไทยอีกด้วย จากเพจเวียดนามเอ็กเพรสก็มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านแรกครับ คุณครูมีความกระตือรือร้นและดูอบอุ่นมาก ฉันอยากให้ครูที่เวียดนามเป็นแบบนี้จัง ถ้าเด็กนักเรียนเวียดนามได้รับการอบรมสั่งสอนจากครูแบบนี้ มันจะทำให้พวกเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ทั้งวิชาการและสภาพจิตใจ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ พฤติกรรมแบบนี้ของคนไทยมันถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น จะเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมของพวกเขาก็ว่าได้ เพราะพื้นฐานจิตใจของคนไทยส่วนใหญ่ จะมีความโอบอ้อมเอื้ออารีอยู่แล้ว มันจึงไม่ใช่เรื่องยากที่พวกเขาจะแสดงมันออกมา ท่านต่อไปครับ ดูคลิปวิดีโอไปก็อมยิ้มไป คุณครูเป็นกันเองกับเด็กนักเรียนมาก มันคือการเริ่มต้นของวันที่ดีสำหรับครูและนักเรียน ซึ่งแตกต่างจากครูที่เวียดนามโดยสิ้นเชิง หาความอบอุ่นแบบนี้ได้ยากมาก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ การที่จะทำแบบนี้ได้ คนที่ทำต้องทำด้วยความรู้สึกจากข้างในออกมาด้วยความรักเท่านั้น ความรักมักจะนำพลังบวกมาให้สังคมเสมอ แต่วัฒนธรรมเวียดนามและไทยแลนด์ไม่เหมือนกัน การแสดงออกจึงไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าเอามาเปรียบเทียบกันจะดีกว่า ท่านต่อไปครับ เด็กนักเรียนก็น่ารักคุณครูก็ใจดีและดูอบอุ่นมาก ฉันหวังว่าโรงเรียนอนุบาลในเวียดนามจะสามารถทำสิ่งดีๆอย่างนี้ได้เช่นกัน เพราะมันจะเป็นการปลูกฝังนิสัยเด็กให้มีความสุภาพอ่อนโยน แล้วสังคมเวียดนามจะน่าอยู่ขึ้น ท่านต่อไปครับ เป็นการทักทายที่น่าสนใจมากในการเริ่มต้นวันใหม่ที่ต้องเคร่งเครียดกับการเรียน ถ้าโรงเรียนที่เวียดนามมีการทักทายแบบนี้ เด็กนักเรียนคงชอบ เพราะมันจะช่วยลดช่องว่างระหว่างครูและนักเรียนได้ดี ขอให้ครูทุกคนที่เวียดนามปฏิบัติแบบนี้ ท่านต่อไปครับ คุณครูก็น่ารัก เด็กนักเรียนก็น่ารัก เวียดนามควรจะปลูกฝังวัฒนธรรมแบบนี้กับเด็ก โดยผ่านระบบการศึกษา ไม่ใช่มุ่งเน้นเฉพาะวิชาการอย่างเดียว ต้องฝึกให้เด็กมีแนวคิดเชิงบวกด้วย ท่านต่อไปครับ ถ้าครูมีแนวคิดสร้างสรรค์จะทำให้เด็กอยากมาโรงเรียนและรักการเรียนมากขึ้น เด็กจะได้ทั้ง ไอ คิว ความฉลาดทางการเรียนรู้ และ อี คิว ความฉลาดในการจัดการอารมณ์ ท่านต่อไปครับ สงครามที่เกิดขึ้นในเวียดนามหลายทศวรรษ มันได้ทำลายวัฒนธรรมที่ดีงามของเวียดนามไป ฉันเชื่อว่าคนเวียดนามเมื่อในอดีตก่อนยุคสงคราม น่าจะมีบุคลิกนิสัยที่สุภาพอ่อนโยนมากกว่านี้ จากนั้นก็มีอีกสองท่านมาต่อทัศนคตินี้ท่านแรกครับ อย่าเอาเหตุผลนี้มาอ้างจะดีกว่า ถ้าคุณคิดว่ามันหายไปในช่วงสงคราม แล้วตอนนี้ไม่มีสงครามทำไมไม่สร้างขึ้นมาใหม่ วัฒนธรรมที่มีความโอบอ้อมเอื้ออารีต่อสังคม มันขึ้นอยู่กับนิสัยส่วนตัวมากกว่า ท่านที่สองครับ สงครามทำให้เกิดการพลัดพราก หิวโหย อดอยาก ทุกคนต้องดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอด ลองจินตนาการดูถ้าคนไทยอยู่ในสภาวะสงครามที่ยาวนานเหมือนกับคนเวียดนาม พวกเขาคงจะมีสภาพสังคมที่เหมือนกับพวกเรา ท่านต่อไปครับ คนไทยส่วนใหญ่มีพื้นฐานทางด้านจิตใจที่อ่อนโยน แต่คนเวียดนามค่อนข้างที่จะหยาบกระด้าง เพราะผลพวงมาจากสงครามที่เกาะกินหัวใจคนเวียดนามมาหลายชั่วอายุคน เป็นเรื่องเศร้าที่คนเวียดนามไม่ยอมสลัดพฤติกรรมนี้ทิ้งไป ท่านต่อไปครับ รักคุณครูคนนี้มาก เธอทำเพื่อเด็กนักเรียนด้วยความรักจากใจจริง หวังว่าครูที่เวียดนามจะเห็นและนำเอาไปเป็นแบบอย่าง ความรักความเอาใจใส่ต่อเด็กนักเรียนเป็นเรื่องสำคัญไม่น้อยกว่าวิชาความรู้ ท่านต่อไปครับ ชอบคลิปวิดีโอนี้มาก ซึ้งกินใจ อย่าคิดว่าเป็นเพียงแค่คำทักทาย แต่จริงแล้วเป็นการให้ความรู้แก่เด็ก พวกเขามีสิทธิ์ตัดสินใจว่าจะให้ครูสัมผัสร่างกายของตนได้หรือไม่ และด้วยวิธีใด การสอนเด็กให้เคารพตัวเองและคนอื่น เป็นรากฐานของการสร้างพลเมืองที่ดีในอนาคต จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ บางครั้งผู้ใหญ่มักจะแสดงความรักต่อเด็กด้วยการกอด จูบ และอุ้มเด็ก โดยไม่สนใจว่าเด็กจะชอบหรือไม่ เพราะผู้ใหญ่จะคิดว่านี่คือสิ่งที่ฉันทำถูกแล้ว ท่านต่อไปครับ คุณครูน่ารักมาก การแสดงออกต่อเด็กนักเรียนอย่างนี้ มันจะช่วยเพิ่มปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูและนักเรียน ทำให้เด็กเริ่มต้นวันใหม่อย่างสนุกสนานและกระฉับกระเฉง ท่านต่อไปครับ ฉันเป็นครูระดับอนุบาล แต่ตอนนี้ฉันเกษียณอายุราชการแล้ว อยากฝากให้ครูรุ่นใหม่ของเวียดนามทุกคน จงมีจิตเมตตาต่อเด็กนักเรียนเหมือนกับคุณครูชาวไทยท่านนี้ ดูคลิปวิดีโอแล้วประทับใจมาก ท่านต่อไปครับ คุณครูชาวไทยคนนี้เป็นคนสนุกสนานร่าเริงเป็นกันเองและใจกว้างกับเด็กนักเรียนมาก นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกไทยแลนด์ว่าเมืองแห่งรอยยิ้ม ท่านต่อไปครับ วิธีที่คุณครูท่านนี้สอนเด็กนักเรียนจะไม่มีวันลืม มันเป็นความทรงจำที่ลืมไม่ลงของวัยเรียนชอบมาก ทำไมที่เวียดนามไม่มีแบบนี้บ้าง เด็กนักเรียนจะได้รู้สึกผ่อนคลายที่ไปโรงเรียน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ อย่าว่าแต่เด็กนักเรียนฉันเป็นผู้ใหญ่ฉันยังชอบ ส่วนมากเด็กผู้หญิงจะชอบทักทายด้วยการเต้น ส่วนเด็กผู้ชายชอบให้หัวใจคุณครู ดูไปอมยิ้มไปน่ารักมาก ท่านต่อไปครับ การแสดงออกอย่างนี้นอกจากที่โรงเรียนแล้ว ถ้าสามารถนำกลับไปทำที่บ้านได้กับคนในครอบครัว มันจะเป็นเรื่องที่ดีมาก ครอบครัวคงจะอบอุ่นน่าดู ท่านต่อไปครับ คุณครูน่ารักมากที่สร้างสรรค์ความสัมพันธ์กับเด็กนักเรียน มันเป็นการทำให้เด็กนักเรียนเปิดใจเรียนรู้อะไรง่ายขึ้น ฉันรู้สึกว่าสังคมไทยมีความผ่อนคลายมากกว่าสังคมเวียดนาม ท่านต่อไปครับ ถ้าโรงเรียนในเวียดนามมีครูแบบนี้ ฉันจะส่งลูกฉันไปเรียน เพราะดูอ่อนโยนและเป็นมิตรมาก พวกเรามาช่วยทำให้สังคมเวียดนามน่าอยู่กันเถอะ ท่านต่อไปครับ ถ้าลูกฉันได้เรียนรู้จากครูคนนี้ เขาคงจะดีใจมากแน่ๆ คุณครูกับเด็กนักเรียนในคลิปวิดีโอนี้เก่งและน่ารักมาก นี่คือวัฒนธรรมทางด้านสังคมของไทยแลนด์ใช่หรือไม่ ใครรู้ช่วยตอบฉันที จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ฉันไม่รู้ว่านี่คือวัฒนธรรมทางสังคมของไทยแลนด์หรือไม่ รู้เพียงแต่ว่านิสัยและบุคลิกของคนไทยส่วนใหญ่ ค่อนข้างมีมนุษยสัมพันธ์ต่อคนอื่น ซึ่งคนเวียดนามไม่ค่อยจะมี เอาแค่ยิ้มทักทายกันยังทำไม่ได้เลย ท่านต่อไปครับ ถ้าเด็กนักเรียนมีสิทธิ์เลือกครูได้ ฉันว่าเด็กคงเลือกที่จะเรียนกับครูที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีแบบนี้ ฉันอยากให้โรงเรียนที่เวียดนาม เน้นหาครูที่มีคุณลักษณะแบบนี้มาสอนเด็ก อย่าลืมว่าเด็กคือผ้าขาวต้องได้รับการอบรมสั่งสอนเป็นอย่างดี ท่านต่อไปครับ พวกเราชาวเวียดนามมาช่วยกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมส่วนตัว เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมกันเถอะ อย่างน้อยถ้ารู้ว่ายังทำไม่สำเร็จ ก็ยังได้เป็นการเริ่มต้นและส่งต่อให้คนรุ่นต่อไป ท่านต่อไปครับ จากที่ฉันเคยไปใช้ชีวิตที่ประเทศไทย ต้องยอมรับว่าสังคมไทยกับสังคมเวียดนามแตกต่างกันมาก สังคมไทยมีความโอบอ้อมอารีมากกว่าสังคมเวียดนาม ท่านต่อไปครับ เวียดนามไม่จำเป็นต้องไปเลียนแบบวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมบางอย่างพวกเราก็ดีกว่าพวกเขา ไม่เห็นผู้รู้ในโพสต์นี้พูดกันบ้างเลย ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ จงเรียนรู้และปรับปรุงอย่ายึดติด วัฒนธรรมมันมีพลวัตสามารถหมุนเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ไทยแลนด์พวกเขาก็เหมือนกัน วัฒนธรรมบางอย่างก็รับเอาของต่างชาติเข้ามา แล้วมาปรับให้เหมาะสมกับตัวเอง นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวเวียดนาม ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งชาติครับ